มีเรื่องเก่าที่ค้างคาตั้งแต่สมัยรัฐบาลยุคคสช.นะครับตอนนั้นเราเข้มงวดครับหลังจากได้รับแรงกดดันจาก IUU นะครับเรื่องของการทำประมงผิดกฎหมายมีการใช้กฎหมายพิเศษออกมาเป็นพรก.การประมงปี 2558 พร้อมกับมาตรการหลายมาตรการครับหนึ่งในนั้นก็คือการรับซื้อเรือประมงของกลุ่มชาวประมงพาณิชย์นะครับตอนนั้นมีเรือประมงที่ซื้อเข้ามาเนี่ยกว่า 1,000 ลำครับปรากฏว่ามาจนถึงทุกวันนี้บางคนยังไม่ได้รับเงินครับ เจ้าของเรือประมงพาณิชย์คนนี้ครับมาช่วยภรรยาขายผักขายผลไม้ในชุมชนเตาอิฐอำเภอเมืองสงขลานะครับแทนการทำประมงหลังจากได้รับผลกระทบจากนโยบาย IUU และการบังคับใช้พรก.ประมงปี 2558 ครับ เจ้าของเรือประมงคนนี้บอกว่าเดิมมีเรือประมงพาณิชย์2ลำครับแต่พอรัฐบาลใช้กฎหมายเข้มงวดต้องไปหาเงินทุนมาซื้ออุปกรณ์เพื่อทำให้ถูกกฎหมายทำให้ขาดทุนต่อเนื่องแล้วก็ต้องนำบ้านไปจำนองกับธนาคารนะครับสุดท้ายตัดสินใจเอาเรือของตัวเองเข้าโครงการซื้อเรือคืนครับเข้าได้1ลำอีก1ลำเข้าโครงการไม่ทันตอนนี้ก็จอดทิ้งไว้เฉยๆครับแต่ตอนนี้ผ่านมาแล้ว6ปีหลังจากนำเรือเข้าโครงการถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับเงินเยียวยาตามที่ตกลงนะครับทำให้ได้รับความเดือดร้อนอย่างมากครับ
รัฐบาลให้จอดให้เข้าโครงการ แล้วรัฐบาลไม่รับผิดชอบแล้วมันถูกเหรอ ต้องรับผิดชอบเราด้วยสิเราเข้าโครงการเราทำทุกขั้นตอนถูกต้องหมดทุกอย่าง แต่รัฐบาลไม่เคยเหลียวแลเราเลย บอกว่าได้ปีนี้พอผ่านปีนี้ก็เอาบอกว่าได้ปีหน้าเราก็คอย แต่ว่ารัฐบาลยังทำเหมือนเฉยกับเราผมว่ามันไม่มีความเป็นธรรมกับ ชาวประมงตอนนี้ประมงกันล่มสลายแล้วครับ อาชีพประมงตอนนี้ล่มสลายแล้ว
ส่วนที่ท่าเทียบเรือประมงพาณิชย์สมาคมประมงจังหวัดสงขลาพบเรือประมง 130 ลำที่เข้าร่วมโครงการจอดอยู่เต็มท่าเทียบเรือเพื่อรอเงินจากโครงการนะคะหลังผ่านมาแล้วกว่า 6 ปีก็ยังไม่ได้รับเงินทำให้เจ้าของเรือออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งจ่ายเงินให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการซื้อเรือคืน นายกสมาคมประมงจังหวัดสงขลาบอกว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนรอนายกลงนามอนุมัติเงินในโครงการซื้อเรือคืนหลังจากนั้นก็เสนอขอมติในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแต่ยังไม่ชัดเจนค่ะว่าจะดำเนินการได้เมื่อไหร่ทำให้ต้องเรียกประชุมแกนนำจังหวัดสงขลาเพื่อกำหนดแนวทางการเคลื่อนไหวอีกครั้งซึ่งกรณีจังหวัดสงขลาก็อาจจะมีการชุมนุมกันก่อนนะคะและพร้อมที่จะยกระดับปิดร่องน้ำสงขลาในอีก1สัปดาห์ค่ะ
ถ้าไม่มีข้อตกลงที่ชัดเจนไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนไง เราอาจจะปิดเป็นการถาวร ให้รับรู้ความเดือดร้อนซึ่งกันและกันนะฮะอาจจะเสียภาพลักษณ์ของจังหวัดไปบ้างแต่ก็ต้องรู้ว่าโครงการนี้มันมากกว่า5 ปีแล้วนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ถ้ารัฐบาลมีความจริงใจที่จะแก้ปัญหา มันคงจะไม่ล่าช้ามาจนถึงทุกวันนี้นะครับ
นอกจากที่จังหวัดสงขลาแล้วครับนายกสมาคมประมงบอกว่าวันที่ 8 กรกฎาคมนี้นะครับทางสมาคมประมงแห่งประเทศไทยจะเรียก 57 องค์กรประมงในพื้นที่ 22 จังหวัดครับเข้าร่วมประชุมร่วมกันนะครับเพื่อกำหนดแนวทางในการเคลื่อนไหวซึ่งแนวทางในการชุมนุมนั้นจะจัดที่กรุงเทพมหานครครับและจะมีการชุมนุมในแต่ละจังหวัดพร้อมกันด้วย